ฮัลโหล สวัสดีครับ ชาว The Uncles ทุกคนนะครับ ถ้าเกิดว่า วันไหนเนี่ย มาศาลายา ร้านกาแฟที่จะแวะกินบ่อยๆเนี่ย จะอยู่ตรงข้ามกับมหาลัยมหิดลนะครับอยู่ตรงซอยเทศบาลศาลายา 5 เป็นร้านกาแฟเล็กๆ แต่รสชาติดี แล้วก็ราคาไม่แพง นี่นะครับ Toni Coffee Bar ร้านประจำเลย เปิดถึงวันเสาร์นะครับ วันอาทิตย์หยุด นี่ได้มาแล้วนะครับ latte เย็นนะครับ หน้าตาน่ารักทีเดียว กาแฟนะครับ รวมๆแล้วอร่อยหนึ่งในราคา55 บาท ผมว่าโอเคมากเลย